ผมมื้อนี้ก็ผมไอ้มาใส่เหยื่อกุ้งครับ เพราะว่าเหยื่อกุ้งมันเบิดครับ ส่วนผสมมันก็มีหัวอาหารกับปลาแดกนะครับ คันเราเอาบักพร้าวล่อมันก็ดีคือกันครับ มันจะเข้าดีกว่ากันครับ เดี๋ยวเราไปยามไปลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้ผม จะได้กุ้งเสียบเบ็ดบ่ครับ เดี๋ยวเราไปใส่เหยื่อกันครับ นี่นะครับ กุ้งมันจะเป็นโตสีนะครับ คันเอาไปเสียบเบ็ดคันแม่นมันตายมันก็จะบ่กินครับ ต้องสดๆนะครับ คันแม่นคันเป็นกุ้งฝายกุ้งหอยมันแข็งหลายมันก็บ่กินครับ เพราะว่ากุ้งนี่มันจะมี โต นิ่มๆนำครับ ถ้ามันตัวใหญ่แบบมันก็จะบ่ค่อยกินครับ ถ้ามันตัวใหญ่ แบบนี้ครับ นะครับ มันกินปลามันมากินก็จะประมาณนี้แหละครับ ตัวซ้ำนี่แหละ ตอนนี้ผมก็มาฮอดใส่กุ้งจุดที่สองแล้วครับ เดี๋ยวจะมาดึงเบิ่งตัวนี้ว่า มันจะมีกุ้งบ่ครับ เพราะว่า ตอนนี้ผมก็ได้เอามะพร้าวมาหล่อมันนะครับหล่อใส่ในด่างไว้ครับ ว่ามันจะมีบ่มื้อนี้ ว่าจะได้หลายบ่เป็นจะได้เสียบเบ็ดอยู่บ่มื้อนี้ เพราะว่าผมยามจุดแรกไปมันบ่ค่อยเข้าครับ ไอ้กุ้งมันจะกำหนึ่งนี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตัวนี้ครับ โอ้ย คือเขาหน่อยแท้ นี่นะครับ ผ่าเผาใส่ครับ เอาหล่อมัน มันก็เขาอยู่ครับ มันเขาบ่หลายครับ เพราะว่าเหยื่อ มันบ่ทันละลายครับ กินบ่ทันออกอยู่ ถ้าบักพร้าวเนื้อมันเปื่อยนี่กุ้งมันจั่งจะเข้าดี เพราะช่วงนี้ปลามันกิน เหยื่อก็จะหายากครับ โอ้ตัวนี้บ่ได้ใส่ข้าวตัวนี้ โอ้ยลืมลืมพี่น้องลืมใส่ เวลามันของนี่ลำบากเลยครับ มันบ่อยากหลุด มันก่อทำใต้น้ำครับ หลุดยาก เวลาเราพายออกไปต้องใช้ความรู้สึกจับเอาครับ ถ้ามันหลุดก็จะดังกึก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 ครับอยู่ข้างล่าง โอ้บ่ทันหลุดเลยครับ บ่ทันหลุดอยู่ครับ มันยังของมันหลุดอยู่ ต้องได้ใส่เรือลากนะครับ นะครับ ถูกเสียบเบ็ดครับ ตัวแดงๆครับ มันนี้ก็บ่ค่อยเข้าครับ มันจะเข้าเป็นบางช่วงครับ มันนี้ก็จะได้ใส่กันเอากุ้งเสียบก็จะได้เข่งหนึ่งนี่แหละครับ อีกสองเข่งที่เหลือเราก็ต้องหาขี้เดือนเสียบเอาครับ มาลุ้นลุ้นไปนำกันครับ เดี๋ยวคลิปหน้าลุ้นไปนำกันครับ มื้อนี้ก็มายามมาใส่ใส่เหยื่อกุ้งกับยามกุ้งนี่แหละครับว่าเหยื่อกุ้งมันเบิด เดี๋ยวถาลุ้นไปนำกันครับ ติดตามไปนำกันครับสวัสดีครับ